อุ้ยคือแข้งละงางสิ มีพี่น้องมีอุ้ย คุณทอง คุณทองก็อยู่สูงกันครับ โดน อุ้ยนี่ครับพี่น้องมีแต้ม อุ้ยสองสองนี่พี่น้อง อุ้ยแจมแจม หลังนี้นี่เกือบน้ำท่วมได้นี่ <laughs> ติด รุ่นครับรุ่น อันเนี้ย นี่พี่น้องนี่นี่ เออมีแต้มครับมีแต้ม นี่สวย หลังสุดท้ายครับ อะไรใหญ่แล้วล่ะตัวนี้ ต้องใหญ่แล้วล่ะ เอา หนักตึง นั่นพี่น้อง นั่น หลังสุดท้าย ดิ้นกุลุกกุลุกเลย รุ่นครับรุ่นรุ่น โอ้โหเขาดิ้นดิ้นโดนเนี่ย ตัวเมียนอยู่นี่นี่ครับตัวนี้ สาธิตวิธีการใส่เหยื่อครับพี่น้องอันนี้คือเหยื่อใส่เดือนนะครับ อันนี้คือขวดใส่เหยื่อ อ่าขวดน้อยๆครับ ขวดดีโดขวดน้ำ ขวดน้ำหวานหน่อยนะครับ นี่ เจาะหูนะครับนี่ครับอันนี้เจาะหูระบาย ระบายอ่ากลิ่นออก เจาะหูบ่ต้องใหญ่ครับเป็นหูน้อยๆบ่ให้ขี้กระเดียนหมุนออกได้ อ่านะครับนี่เราก็ใส่ขี้กระเดียนเข้าไปเลยนะครับ ใส่ขี้กระเดียนเป็นขี้กระเดียน สดๆเลยนะครับ บ่ต้องบ่ต้องสับนะครับ ให้เขาสดๆเลยผมใส่ประมาณ สิบโตครับนี่ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็ มันจะมีฝาครับ มีฝา ฝาปิดของ ตัว ขวดเหยื่อ นี่ครับ เสร็จปั๊บเราก็ยัดใส่นี่เลยนี่ครับ ยัดใส่ขวด นี่ครับ เรียบร้อยทางง่ายทางนี้ครับผม มีทางง่ายทางเดียวครับพี่น้อง อ่าโอเคครับผมนี่ก็ใส่ได้แล้วครับ แปด เก้า ครับสวัสดีครับพี่น้องครับลงท่ง Channel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาดักปลาไหลกันครับผม มื้อนี้เปลี่ยนหมายกันจักหน่อยพี่น้อง เฮาเคยลงตะห้วยตะหนองนะครับอยู่กับคลองมื้อนี้ขึ้นมาเป็นหมายไฮ่นากันจักหน่อยครับมื้อนี้อยู่ไฮ่นาเด้อครับเด้อไฮ่นาเขา มาลองดักปลาไหลอยู่นาเขาเบิ่งนะครับผม เพราะว่าไอ้ ยามใส่เบ็ดใส่ไอ้ อ่าเบ็ดขั้นน้อยๆจังซี่มันมันรู้สึกว่ามันก็กินอยู่นะครับ กินก็เลยสิลองเอาอีจูมาดักเบิ่งนะครับอยู่ไฮ่นา นะครับ จูแกลลอนครับผมคือเก่าครับเหยื่อขี้ไก่เดียน นะครับ ตอนต้นคลิปผมสาธิตให้ เบิ่งกันหลายอันสาธิตให้เบิ่งอยู่นะครับไอ้วิธีการใส่เหยื่อนะครับ นี่ครับมาบ่หลายหลังพี่น้องเก้าหลังครับมื้อนี้ เก้าหลังพอนะครับแต่กะว่าสิใส่อ้อม ให้หน้าให้หน้าให้หน้าให้ให้ทั้งหลังนี่มันเป็น น้ำค้างอยู่ตลอดนะครับคาดว่าปลาปลาไหลที่อยู่หม้องนี้แหละครับหลายเดี๋ยวเราก็ไปลงเบิ่งนะครับ ไปลุยกันเลยครับ ไปกันหลังแรกครับผมพี่น้อง หญ้าหม้องนี้หกๆจักหน่อย ครับ กวดใจเลยครับ โอ้ดินร่มดีครับผม นี่ก็ส่งเหมาะครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผมหมองนี้เลย คาดว่าปลาไหลก็น่าสิมาอยู่ครับ หกหกลมๆแบบนี้ อ่าสีเน็กๆจักหน่อยครับให้มัน อ่าลมขี้ตมฝังขี้ตมในจักหน่อย นี่ครับ เราก็เอาหญ้าพวกนี้แหละครับปิดไว้เลย ปกไว้จักหน่อยปกไว้ นะครับ นี่ครับผมหมองนึง หกหกลมๆครับพี่น้องโอ้ใส่ง่ายครับพี่น้องน้ำหมายให้หน้านี่ ให้หน้าเสียบง่าย เช็คปากจักหน่อย เช็คปากกันก่อน เดี๋ยวแล้วเราก็โปกไว้จักหน่อยครับ อ่ะ เน็กตีนมันลง เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวจังมาลุ้นมาเบิ่งกันตอนเช้าๆครับพี่น้องเช้าอื่นเช้าเราสิมายามมาเบิ่ง นะครับมาหมายให้หน้ากัน นี่เขาเขียวแล้วครับพี่น้องยามนี่ เขาเขียวงาม เดือนกันยาตุลานี่ก็ตั้งท้องแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องยังมีน้ำอยู่นะครับยังมีน้ำแต่ว่าก็มีปลา พวกปลาคอ พวกปลาคอปลาเข็งปลาดุกนะครับอยู่นะครับเสียงเสียงสวบเสียงกัดอยู่ เดี๋ยวเจมาใส่ใส่เบ็ดอยู่นะครับพี่น้องอีกจักรอบสองรอบนะครับสำหรับไม้ไหหน้า อ่ะตอนนี้เฮา ใส่อีจูกันหมดก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันสำหรับ ใส่ดักอีจูปลาไหลอยู่ไหหน้านะครับผมมื้ออื่นเช้าพอกันครับ ครับผม สวัสดีกันย่ำเช้าครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้หมอกครับผมมีหมอกแล้วพี่น้อง หมดแล้วบ่น้อฝนบัดนี้ โอ้หมอกงามพี่น้องหมอกงามพุ่นครับ เอ้าได้เวลายาม อีจูกันครับผม หมายให้หน้าเฮาคือเก่า โอ้บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องดู ผมก็สิแจ้งเด้นี่ ผมออกมาวัง ตีห้าสิหกโมงนะครับฮอดทุ่งกับ หกโมงนิดๆพอดีครับ ไปยามอีจูน้ำกันพี่น้อง ดักปลาไหลไปลุ้นไปเบิ่งกันครับผมไม้ให้หน้าเฮา สิมีแต้มบ่ แหกหมานหลังแรกเลยครับ อุ้ยก็แข้งละงางสิ มีพี่น้องมีอุ้ย มีครับมีมีมี อุ้ยสองพี่น้อง ครับ สองตัว อ๋อ มีแต้มครับมีแต้ม อ่ะ หลังนี้เดี๋ยวจังไปเทพี่น้อง มีแต้มแล้วสองตัว ยามกันหมองนี้จัก หมองนี้มีสองหลังครับ นี่ เอาลุ้นเบิ่งน้ำกันโอ้แข้งละงางพี่น้องแข้งอีกแล้วหลังนี้ ติด บ่มีครับผมหมู่นี้ หลังนี้บ่มีหลังนี้บ่มี รุ่นหลังนี้ครับ เป็นอย่างไร ตึม เฮ้ยมีพี่น้องมีมีหนึ่งแต้มอ้าว แต้มหมายให้หน้าก็ได้ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งชมแต้มชมแต้มกัน นี่ครับพี่น้องอุ้ยตูดซ้ำกันเลยครับ เนี่ย โอ้สามหลัง สามหลังในสามตัวครับผาดหลังเดียวนี่ผาดหลังนี้ครับมุมนี้โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเทกันครับ เดี๋ยวเหลือเฮาเหลืออีก คุณครับ เดี๋ยวยามโค้งมากครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องโอ้ สวยงามกันเลยครับ ทงไฮ่ทงนา มื้อนี้มีหมอกครับ หมอกค่อนข้างจะหนาจักหน่อย สิเข้ายามหนาวแล้วเด้นี่เนาะฝนนี่สิ สิคือบ่เนาะฝนนี่ อ่ะลุ้นกันอีกหลังนี้ครับ หลังหมานพี่น้องหลังหมาน ตะเก้าหมองนี่แหละครับ ห้อมนี่แหละมันปลาไหลหลาย โค้งนี่แหละ ตึม มิด เอ้ยบ่มีเลยครับหลังนี้ ไม่มีไม่มี นะ อ่ะรุ่นหลังต่อป่าต่อไปครับพี่น้อง หลังนี้นี่เกือบน้ำท่วมได้นี่ <laughs> ติด รุ่นครับรุ่น อันเนี้ย นี่พี่น้องนี่นี่ เออมีแต้มครับมีแต้ม นี่สวย ไม่พลาดไม่พลาด นี่แหละครับ โอ้ย ใส่ดูกันอีกแล้วพี่น้อง ไหลให้หน้าไหม นี่ครับผมใส่เดียวกันใส่เดียวกัน ใส่ปล่อยใส่ขุน นี่ครับอีกหลังหนึ่งเฮ้า หลังนี้อยู่สูงแน่จักหน่อย อยู่ฟังทางสูงครับ น้ำเขินๆลองเบิง อันนี้ เงียบ มีตะปูครับโอ้ สูงสูงบ่มีครับมีตะปูพี่น้อง โอ้ยตะปูครับ ปล่อย นะครับพี่น้องหลังต่อมา ใส่หลัง หลังต่อมาสิแม่นคุณท่องเด้ครับบัดนี้ นี่ครับคุณท่อง คุณท่อง คุณท่องก็อยู่สูงกันครับ โดน อุ้ยนี่ครับพี่น้องมีแต้ม อุ้ยสองสองนี่พี่น้อง อุ้ยแจมแจม สองเงินหนึ่งฮะ ชมครับชมชมชม ชมชมชม อุ้ยแต้มหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่ครับ นี่ครับ อุ้ยท้องหมานครับท้องหมาน ท้องหมานหมายให้หน้า เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ปลาไหลให้หน้ามีแต่ตัวน้อยๆครับก็ได้อยุติว่าแห่งได้ตัวน้อยๆนี่ครับหลังหนึ่ง อันนี้ใส่ทั้งกลางปลาเขาเลยครับ นี่ ลุ่นครับผม มิด นี่บ่โดนครับบ่โดน มิดจัด นี่ครับ ไม่มีสะอาด ไปลุ่นหลังสุดท้ายครับวันนี้ หลังสุดท้ายพี่น้อง อยู่ใส่บุ หลังสุดท้ายครับ อะไรใหญ่แล้วล่ะตัวนี้ ต้องใหญ่แล้วล่ะ เอา หนักตึง นั่นพี่น้อง นั่น หลังสุดท้าย ดิ้นกุลุกกุลุกเลย รุ่นครับรุ่นรุ่น โอ้โหดิ้นดิ้นโดนเนี่ย ตัวเมียนอยู่นี่นี่ครับตัวนี้ อือ โอ้ยเกือบอู้เกือบเด้งขึ้นมา ห่วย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 อันตรายพี่น้องอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้เบิ้งทั้งหมด นี่ครับ หาวอยู่หาวอยู่ โอ้หาวอยู่พี่น้อง บ่กล้าเปิดดูหันแท้หันแท้มันพุ่งจวดออกมา เปิดตรงโคกอยู่จักหน่อย นี่ครับ นี่พี่น้อง อู้สองตัว นี่ครับ ตัวน้อยตัวหนึ่ง ตัวใส่ปล่อย นี่ครับ สวยงาม แอมหลังสุดท้ายก็โดน โอเคครับ เดี๋ยวเก็บแต้มมันครับ นี่ครับพี่น้องปลาไหลนาครับผมสรุปผลงานแล้ว นะครับ ได้ประมาณ สองสี่หก เจ็ดตัวอยู่ครับพี่น้องนี่ เจ็ดตัว แต่ว่ามันตัวน้อยครับผมปลาไหลนา ปลาไหลไหนาก็สิได้คัดใส่ไว้เฮ็ดกินส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็สิ อาจจะปล่อยครับพี่น้องนี่ ครับผม ชัดๆกันพี่น้องครับ ปลาไหลนาปลาไหลนา เนี่ยตัวซ้ำดินสอเนี่ยตัวซ้ำน้อยๆนี่ก็อาจจะได้ไปปล่อยขุนพี่น้องโอ้ยโอ้ยออกมาแล้วตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับผมก็ยังพอได้มีแต้มอยู่นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะได้พอมินิมินิอยู่ครับเก่าหลัง อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ลงท่ง Channel สิหากินในรูปแบบใดนะครับพบปะกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามลงท่ง Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ